เคสนี้ครับเป็นศพผู้หญิงที่แจ้งมาว่าท้องเก้าเดือนแล้วเสียชีวิตเหตุจากการที่น้องเขา ขายน้ำผลไม้เป็นรถเข็นนะพี่แจ๊คอยู่ที่ตลาด แล้วเหตุเกิดคือรถหกล้อที่เสียหลักพุ่งชน
อืม
นะครับ
อือฮึ
ทับร่างของผู้หญิงคนนี้แหลกเละ ลุงพรเขาบอกว่าในสมัยนั้น แบบไหนเก็บแบบไหนคือมาแบบนั้นเลยที่โรงพยาบาล
เฮ้ย
ใช่ครับ
คือสภาพศพเป็นยังไง
เอามาแบบนั้นเลย
ว้าย อา
ลุงพรก็คือก็เก็บร่างนี้ของผู้หญิงคนนี้เอาไว้ในห้องเก็บศพในห้องในห้องดับจิตนะเหมือนเดิม
อืม
พอเก็บได้ไปเสร็จปุ๊บคืนนั้นก็ แกก็กลับบ้านไป
อืม
อาบน้ำอาบท่าขึ้นไปชั้นสองกำลังนอน
อืม
ปิดไฟล้มตัวลงนอนยังไม่ทันหลับครับพี่แจ๊คเขาได้ยินเสียง เอียดแอดเอียดแอดเหมือนคนกำลังเข็นรถ
ครับ
อะไรอยู่
อา
เขาก็เลยเปิดหน้าต่างออกไปดูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเข็น รถเข็นน่ะ
อืม
ขายอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้สักอย่างนะครับอยู่หน้าบ้านผู้หญิงคนนี้ มันเดินผิดรูป
อา
บางครั้งก็โยกตัว โยกไปมาบางครั้งก็หักไปข้างหลัง
ครับ
บางครั้งก็หน้าทิ่มลงไปแบบเหมือนกับมัน มันผิดธรรมชาติอะฮะ
อืม
เขารู้ทันทีว่าเนี่ยไม่ใช่คนแล้ว
อืม
ทีนี้เขาเห็นชัดเลยเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นหันมามอง
อืม
เขาตกใจเลย คนเนี้ย มันคือที่เขาเก็บ เก็บอยู่ในในช่องนี้หว่าอะไรเงี้ยเขาจำหน้าได้คือผู้หญิงคนนั้นคนที่ท้องเก้าเดือนนะฮะ
อาๆอา ครับ
สิ่งที่เขาเห็นนะคือแบบทั้งเลือดทั้งที่ที่ผมบอกว่าที่เขาเก็บศพ
อืม
มาแบบไหนคือเขาเห็นแบบนั้นเลยอ่ะ
ครับ
มันเละมันทะลักออกมาจน
สภาพเดียวกับที่ตายเออ
ใช่ฮะ เขาก็รีบปิดหน้าต่างแล้วก็กลับมา
ครับ
คืนต่อมานะครับแกก็ไปทำงานปกติ
อืม
แล้วก็กลับมาเดิมครับตอนตีสามเหมือนเดิมตีสามกว่าก็กลับมาถึงบ้านคุณพรแกบอกก็ไม่เข้าละ
ครับ อืม
แกบอกว่าคืนนี้เป็นไงเป็นกันแกก็เลยพูดกับ ตรงที่น้องเขาเคยเข็นรถผ่านหน้าบ้านมา
อืม ๆ
แล้วก็บอกเลยว่า แม่หนู ถ้าแม่หนูต้องการอะไรนะหรือลุงทำอะไรผิดพลาดไปหรือไปลบหลู่หรือไปทำให้น้องไม่พอใจบอกลุงตรงเลยอย่ามาทำแบบนี้ลุงกลัวพอพูดจบผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาเลย
อืม อืม อา
เขาเดินออกมาจากมุมมืดเลยเดินออกมาแล้วก็มาในสภาพที่เขาตายเลยฮะ
เดินมาเดี๋ยวนั้นเลยนะเออ
ใช่ครับ เดินมาในสภาพนั้นเลยลักษณะที่แบบบิดไปบิดมาโยกไปโยกมาเพราะร่างกายเขาแหลกเละไปหมดแล้วพี่แจ็ค
เออ ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ไหว ช็อกเลยฮะแล้วก็หมดสติแกก็เป็นลมอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ